สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับ วันนี้เรามาดูค่ายแดงกันบ้างนะครับ ค่ายแดงแต่ไม่ใช่ยันมานะครับ เป็น Fm World นะครับ รหัสนะครับ ดับเบิลยู ดี ห้าศูนย์สี่ เค นะครับ อันนี้เป็น ห้าสิบ แรงม้านะครับ เกียร์ แปด เกียร์เดินหน้านะครับ แล้วก็ แปด เกียร์ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวรอบๆนะครับ แล้วก็ทดลองขับให้ดูนะครับ ว่ารถเขาวิ่งบนถนนเนี่ยจะแรงสมชื่อหรือเปล่านะครับ เห็นเขาบอกว่าเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกแรงต่างเงียบๆนะครับ แล้วก็วิ่งบนถนนนี่ฉิวๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะฉิวขนาดไหนนะครับ แล้วก็คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เป็นรถสภาพใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ใช้งานมาเพียง หนึ่งร้อยห้า ชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับ หนึ่งร้อยห้า ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เราขายไม่แพงเลยนะครับ ถูกจากป้ายแดงเป็นแสนเลยนะครับ ถูกจากป้ายแดงเป็นแสนเลยนะครับ คันนี้นะครับ ห้าสิบ แรงม้านะครับ เราให้เป็นเบบี้เดดิน่านะครับ แล้วก็ผานหลังเป็นผานห้านะครับ ที่ติดมากับเขาเลยนะครับ สภาพสวยๆตำหนิไม่มีแบบนี้นะครับ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี หกเจ็ด นะครับ รถ หนึ่งร้อยห้า ชั่วโมงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนะครับ รอบๆว่าสภาพของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ราคานี้คุ้มค่าหรือเปล่านะครับ เริ่มจากโซนด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ สภาพดูสวยๆแบบนี้นะครับ หน้าของมันเนี่ยมันจะเหมือนแบบทันสมัยหน่อยนึงนะครับ มีรูระบายเต็มเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ระบายความร้อนนะครับ ระบายความร้อน ตรงนี้ระบายความร้อนเหมือนกันนะครับ ฝากระโปรงเขาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่เครื่องยนต์อยู่แค่นี้เองนะครับ ที่เหลือเป็นที่ใส่แบตนะครับ แต่ว่าก็สวยไปอีกแบบนะครับ ดูบึกบึนดีนะครับ แล้วก็สเปคยางของเขานะครับ ขอบหน้านะครับ เป็นขอบ สิบแปด นะครับ ด้านหลังเป็นขอบ ยี่สิบหก นะครับ นี่นะครับ ใส่ดูบึกบึนเลยนะครับ คันนี้มีกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ สวยๆนะครับ เป็นโลโก้ของ Fm World เลย นี่นะครับ Fm World นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ให้ดูความใหม่ไม่ใหม่ ดูไฟบริเวณนี้นะครับ นี่พลาสติกยังไม่ทันแกะเลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าท่านที่จะซื้อนะครับ หรือจองกับทางร้าน ลูกค้าเอาไปแกะที่บ้านนะครับ ไม่อายใครแน่นอนนะครับ เหมือนท่านออกจากโรงงานเลย ออกจากศูนย์เลยนะครับ สภาพสวยใหม่ป้ายแดงเลย พวกกันกระแทกด้านหน้า แล้วก็ตะแกรงด้านหน้าเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีโลโก้คำว่า Fm World อยู่บริเวณนี้ อ่า ตอนนี้ยังเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องข้างใน เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ นี่สวยๆเลย แล้วก็ถังน้ำมันนี่นะครับ ให้มาค่อนข้างเยอะเลย เจ็ดสิบ ลิตรนะครับ ถ้ารถตลาดทั่วไปน่าจะประมาณ หกสิบ กว่าลิตร อ่ะ ไม่ใช่ครับ สี่สิบ กว่าลิตรนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะครับ ของคูโบต้า ห้าสิบ ก็ประมาณ สี่สิบแปด ลิตรนะครับ อ่า แล้วก็นี่นะครับ ไอ ดี นะครับ เป็นกรองอากาศแยกแบบนี้มาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ทำความสะอาดง่ายเลย แล้วก็ Fm World เนี่ยครับ เท่าที่ผมดูที่เขาทำขนาดกว้างมาแบบเนี้ย ทั้งฝั่งนู้นฝั่งนู้น แล้วก็ในเรื่องของ accessory ต่างๆ เนี่ย เหมือนจะทำให้มัน service ง่ายนะครับ แต่ กองโซล่านะครับ มีอยู่สองตัวนี่นะครับ อยู่บริเวณนี้เลย อันนี้เป็นกองเครื่องนะครับ สวิตช์ง่ายๆเลยนะครับ เขาทำมาโล่งๆนี้เหมือนให้มันสวิตช์ง่ายนะครับ ดูแลง่ายเลย ในเรื่องการดูแลบำรุงรักษาต่างๆนะครับ นี่น้ำมันนะครับ จะออกจากถังบริเวณนี้นะครับ เข้าตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไปกองตัวนู้นนะครับ ด้านในนะครับใสๆตัวนู้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ นี่นะครับ มีกองฝั่งนี้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ กองอากาศนะครับ กองโซล่าสองตัว แล้วก็กองเครื่องหนึ่งตัวนะครับ สวิตช์ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูขาหน้ากันนะครับ ขาหน้านะครับ เป็น แบบนี้เลยนะครับ คันชัก ดูแลง่ายๆนะครับ แล้วก็พลาสติกยังนิ่มๆอยู่เลย นี่ ยังใหม่ๆกริบๆเลย อันนี้ที่เห็นสภาพนี้คือมาถึงเนี่ยฝนตกตกทุกวันนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ขนาดยังไม่ได้ล้างสภาพเขายังสวยงามขนาดนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูใบมีดด้านหน้านะครับ ขนาดตัวของเขาเนี่ยกว้างด้านหน้าน่าจะประมาณเมตรห้าสิบกว่าๆนะครับ ในตัวของใบใบมีดด้านหน้ากับรถนี่นะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยน่าจะสามเมตรหกสิบกว่านะครับ ความสูงน่าจะสองเมตร หกสิบกว่านะครับอ่าที่ผมจำสเปคคร่าวๆได้นะครับ นี่มาดูสีใบใบมีดด้านหน้านะครับ ใช้งานน้อยจริงๆนะครับร้อยห้าชั่วโมง ด้านล่างนี่มีแต่รอยแบบเขาเรียกว่ายังไงถลอกนิดๆเท่านั้นเอง อ่าแล้วก็ในเรื่องของสนิมต่างๆเนี่ยไม่มีแน่นอน นะครับเพราะรถยังสภาพใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกเนี่ย คล้ายๆยันมาเลยนะครับ มีสองลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไดชาร์จนะครับ นี่ดูจากที่ผมบอกนะครับก็คือ มันโล่งๆเนี่ยเหมือนให้เขาให้มันสวิตช์ง่ายนะครับ เห็นไหมครับถอดง่ายทุกอย่างเลย นี่อ่านี่ไดชาร์จก็ถอดง่ายๆเลย นะครับ โล่งๆเลย อ่าแล้วก็อันนี้เป็นท่อท่อรูระบายนะครับ นี่อันนี้เป็นท่อรูระบายตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของท่อไอเสียเนี่ยก็มีการความร้อนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวดาดแน่นอนนี้นะครับ เป็นตะแกรงมาให้เลย ถือว่าใส่ใจรายละเอียดมาค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นกองไฮดรอลิกนะครับ รถรุ่นนี้ผมก็เพิ่งเคยจับเหมือนกันเพราะมันยังใหม่ๆนะครับ กองไฮดรอลิก นี่นะครับ อยู่บริเวณนี้ ผมไม่ทราบว่ามันน่าจะถอดล้างได้นะครับ เพราะว่าเห็นรถบริเวณนี้เป็นฝานะครับ น่าจะได้นะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูโฟวิวนะครับ นี่เป็นเพลาปิดแบบนี้เลย อันนี้เป็นยางนะครับ นี่นิ่มๆเลย ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ จุดต่างๆ อันนี้สีเหล็กนะครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ ไม่มีสนิมเลย ใหม่จริงๆ อ่า นี่ให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านบนกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เป็นแปดเกียร์ด้านหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง เกียร์หนึ่งถึงสี่อยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เป็น L กับ High นะครับ มีแขนจับมาให้ทั้งสองฝั่งเลย นี่ แล้วก็ในส่วนของไฮดรอลิกเนี่ย ด้านหน้ากับผ่านหลังเนี่ยเป็น control แบบนี้เลยเนี่ยผมให้ดูนะครับ นี่ เขาเน้นให้มัน service ง่ายนะครับ คือด้านหน้าผ่านหลังเนี่ยซ่อมบริเวณนี้ได้เลยนะครับ บนแกนพวกนี้นะครับอยู่รวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็มี port แยกมาให้ด้วยนะครับ นี่หนึ่งตัว อ่า แล้วก็ทำขามาให้เป็นที่เรียบร้อย คือลูกค้าสามารถต่ออุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ใช้ขาบริเวณนี้ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าปัดนะครับ ให้กระจกมาซ้ายขวาด้วย นี่โลโก้ Fm World นะครับ อันนี้ใช้ได้ทุกระบบนะครับ รถยังใหม่ๆอยู่เลย แล้วก็แจ้งเตือนน้ำมันเครื่องอันนี้ปกตินะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยก็คือปั๊มยังไม่ทำงานนะครับ ก็ดังเป็นปกตินะครับแต่ถ้าปั๊มน้ำมันเครื่องทำงานก็ ใช้งานได้ปกติเลย นี่นะครับหนึ่งร้อยห้าชั่วโมง ในเรื่องของน้ำมันแรงดันความร้อนต่างๆ ใช้ใช้งานได้ปกติเลย อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับหายแล้วนะครับ นี่ ในสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ บอกในเรื่องของระบบน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ พวกไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับ อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลย นี่นะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ อ่า โอเคนี่นะครับ สูงนิดนึงนะครับ บันไดให้มาสองขั้นเลย ใหญ่จริงๆนะครับ ถ้าสำหรับเทียบกับห้าสิบแรง ขนาดตัวถือว่าค่อนข้างใหญ่เลย นะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ เป็น port รวมแบบนี้มาให้เลย port control นะครับ แล้วก็มี port เสริมมาให้ต่ออุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ อ่า สวยๆเลย ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็สวยงามเลย ไฟท้ายเนี่ยคล้ายๆรถยนต์เลยนะครับ พวกไฟเลี้ยวต่างๆ ไฟหลังไฟเบรกรวมอยู่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ สวยทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีแตกนะครับ นี่ หางหลังนะครับ เราให้เป็นผังผานห้านะครับ ใบสวยๆเต็มๆเลย เป็นของ พี เอส ซี นะครับ นี่ครับ ปอเสรีโชคชัยแทรกเตอร์นะครับ ไปให้เป็นผานห้าเลย สวยๆพร้อมใช้นะครับคันนี้ นี่พวกแขนยกแรงต่างๆ แล้วก็ พี ที โอ เนี่ย ไม่เคยแกะแน่นอนนะครับ คันนี้น็อตทุกตัวทุกส่วนนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยตัดท่อนนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลย นะครับ นี่แล้วก็แขนยกนะครับ มีกระบอกไฮดรอลิกแบบนี้มาให้ทั้งซ้ายและขวาเลย คล้ายๆพวกเจ็ดสิบแรงนะครับ นี่กระบอกช่วยยกนี่นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลย นี่ยกใช้งานหนักแน่นอน นี่นะครับ Fm world นะครับห้าสิบแรงม้านะครับ ฝากด้วยนะครับรถสวยๆสภาพใหม่ป้ายแดงแบบนี้เลยนะครับ ใบมีดดันดิน่านะครับแล้วก็พานหลังเป็นปีหกเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยห้าชั่วโมงนะครับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกกว่าออกใหม่ป้ายแดงเป็นแสนเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากพิจารณาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผม พารีวิวทดลองขับให้ดูนะครับว่ามันจะเร็วบนท้องถนนอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันนะครับเจ้า Fm world ห้าสิบแรงคันนี้นะครับแล้วก็เปิดกุญแจตรงนี้นะครับ อันนี้วิ่งมาน้อยมากๆเลยนะครับเพียงหนึ่งร้อยห้าชั่วโมงเท่านั้นเอง อ่านี้ครับ แล้วก็ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับอย่าตกใจนะครับเป็นปกตินะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ ไอตัวปั๊มน้ำมันเครื่องยังไม่ทำงานนะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวสตาร์ทปุ๊บ นี่นะครับ อ่าปกติแล้วนะครับตอนนี้ น้ำมันเครื่องนะครับฉีดเข้าห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับบางคนตกใจนะครับว่าเอ้ยทำไมมันมันขึ้นนะครับเวลาดับเครื่องหรืออะไรนะครับ มันปั๊มยังไม่ทำงานนะครับอ่ะ วันนี้ก็ฝนตกไม่หยุดไม่หย่อนเดี๋ยว พาเขาลองขับก่อนเลยนะครับ นี่นะครับขึ้นลงปกติเลยลื่นๆนะครับเป็น control โยกแยกแบบนี้นะครับซ่อมง่ายนะครับ service ง่ายเลย อ่ะฝนไม่หยุด เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ลูกค้าอยากชมก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดู ช่วงนี้ก็มีหลายรุ่นเลยนะครับทยอยเข้าเรื่อยๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปชมนะครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ เครื่องกีดีเฮลิพีแน่นอนนะครับสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยเพียงหนึ่งร้อยห้าชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับปีหกเจ็ด สำหรับเจ้า Fm world นะครับ นี่นะไฟเลี้ยวอะไรก็ใช้งานได้ปกติเลย นี่ก็ใกล้ช่วงเย็นแล้วก็รถเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเจ้า Fm world เนี่ยบนท้องถนนนะครับยังไม่ได้ลงทุ่งนานะ รถค่อนข้างวิ่งไวเลยเดี๋ยวนี้มาทดสอบกันนะครับว่าจะไวขนาดไหนนะครับ เครื่องก็ดีให้เหลียกดีแน่นอนนะครับรถสภาพใหม่ป้ายแดงเลย อันนี้เป็นเกียร์สามนะครับ <coughs> แน่นๆเลยแน่นแน่นอนนะครับรถใหม่ๆเลย โอ้โหเปียกเป็นที่เรียบร้อยนะครับดู เพื่อลูกค้านะครับ ให้ได้ทุกอย่างนะครับโอ้โหเปียกหมดเลย นี่ไวๆเลยนะครับเกียร์สี่วิ่งอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพัน เกือบ สองพันห้าร้อย รอบนะครับเมื่อกี้ก็ใช้งานได้ปกติเลย นี่นะครับอันนี้ตอนเหยียบเบรกขึ้นนะครับนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เบรกมือนะครับนี่ครับตอนเหยียบเบรกนะครับขึ้น รถ เอ่อ Fm world นะครับมีแจ้งเตือนหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ค่อยไปลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้กลับร้านกันนะครับ แน่นๆเลยรถใหม่ๆนะครับราคาเบาๆนะครับเป็นทางเลือกนะครับให้ลูกค้าลองพิจารณาเออพิจารณาดูนะครับ ว่า สามแสนกว่าบาทเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่าครับสำหรับห้าสิบแรงสภาพใหม่ป้ายแดงแบบนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวแป๊บนึงนะครับ ช่วงนี้ก็เกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็รถค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ใครที่จะมาชมรถนะครับมาชมได้ทุกวันเลยช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นก็ขับระมัดระวังนิดนึงนะครับก็ร้านของเราครับนี่ครับอยู่เส้นสองศูนย์ห้านะครับอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาง่ายไปสะดวกนะครับ ติดถนนใหญ่แบบนี้เลย เครื่องนี่นิ่มๆเลยนะครับสำหรับค่ายจีนนะครับ เจ้า Fm world ครับรหัส ดับเบิลยู ดี ห้าศูนย์สี่ เค นะครับห้าสิบแรงม้านะครับ ด้านหน้าผ่าหลังนะครับด้านหน้าผ่าหลังนะครับปีหกเจ็ด ห้าสิบแรงราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไปออกใหม่นี่มี ห้าแสน อัพแน่นอนนะครับ ถูกก็ออกใหม่ป้ายแดงนะครับที่ศูนย์นะครับหลายแสนเลยนะครับลองพิจารณาดูกับสภาพ เหมือนใหม่ป้ายแดงแบบนี้นะครับใช้งานมาเพียงหนึ่งร้อยห้าชั่วโมงเท่านั้นเอง โอ้รถเยอะวันนี้จะได้ข้ามไม่รู้นะครับแต่เดี๋ยว ขับให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับก่อนเข้าไปที่ร้าน คันนี้เล่มชุดโอนครบเลยนะครับเห็นลูกค้าถามมาเล่มชุดโอนครบเลยไม่มีปัญหานะครับ เล่มอยู่ที่ร้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ถอนผิดเกียร์ไปหน่อยขออภัยนะครับโคตรแรงนะครับแรงเร็วแน่นอนนะครับ เครื่องเกียร์ท้ายเครื่องท้ายไม่มีหอนนะครับใช้งานได้ปกติเลย อ่ะลืมปิดไฟเลี้ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกรอบนึงนะครับ ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติเลยไม่มีเสียงปั๊มนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเบาๆเลย แบบนี้นะฮะ นี่ อ่านี่หางหลัง ใช้งานได้ปกติเลย นะครับแล้วเรื่องของวัดรอบนะครับ แล้วก็นี่นะครับตัวเกณฑ์น้ำมัน แรงดันนะครับความร้อนใช้งานได้ปกตินะครับขึ้นปกติเลย อันนี้ผมก็ขี่แล้วก็วอร์มก่อนออกจากร้านนะครับ ก็ความร้อนก็ขึ้นปกติเลยยังไม่ถึงอุณหภูมิตรงกลางนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็นี่นะครับปกติทุกอย่างเลยนะครับเพียงหนึ่งร้อยห้าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจนะครับ Fm world คันนี้นะครับสภาพใหม่ป้ายแดงหนึ่งร้อยห้าชั่วโมงนะครับปีหกเจ็ดราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับด้านหน้าผ่านหลังนะครับ นี่นะครับผมมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปด นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมพาอัปเดตรถภายในร้านนะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับโปรโมชั่นมีแถมผานใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับที่จะแถมผานใหม่ให้บ้างนะครับแล้วก็รถช่วงนี้เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับแชมป์ก็มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเป็นพวกตระกูลห้าสิบเจ็ดแรงนะครับเข้ามาห้าสิบแรงเข้ามานะครับตรงนี้ก็รถเหลือไม่ค่อนค่อนข้างไม่ค่อยเยอะเลยนะครับเพราะว่าลูกค้ามาจองสักเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็วันนี้ฝาก เอ็ม โอ คันนี้ด้วยนะครับสภาพใหม่ป้ายแดงนะครับพิจารณาดูนะครับว่าราคาถูกกว่าออกที่ศูนย์หลายแสนเลยนะครับสำหรับร้านของเรานะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทด้านหน้าพันหลังเท่านั้นเองนะครับสวัสดีครับ